How to be high value woman นะคะ 7 สิ่งที่จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า high value นั่นเอง ใครที่คิดว่าวันนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเอง ฟังคลิปนี้เลยค่ะ จริงๆ แล้วค่ะต่างประเทศค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของ high value woman ซึ่งตอนนี้ในเมืองไทยก็ยังไม่ค่อยมีใครมาพูดเรื่องนี้เนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ค่ะ จะดึงมาให้ 7 ข้อ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันมีหลายอย่างมากๆ 7 ข้อนี้คัดมาแล้วว่าทุกคนเนี่ยที่เอาไปทำจะมีความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นแน่นอนอ่ะเรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ค่ะ นั่นคือผู้หญิง high value เขาจะเซตมาตรฐานในการใช้ชีวิตของตัวเองอย่างชัดเจนค่ะ หรือว่าต้องบอกว่าจริงๆ เนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยถูกเติบโตมาด้วยการถูกกด การถูกบอกว่าเป็นผู้หญิงเป็นแบบนี้ก็พอแล้ว เป็นผู้หญิงทำแบบนี้ไม่ดีนะ เป็นผู้หญิงต้องทำตัวแบบนี้สิ มันจะมีสิ่งที่บอกว่าเป็นผู้หญิงควรเป็นแบบนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะมาถึงวันนี้แล้วผู้หญิงกับผู้ชายเท่ากัน ผู้ชายทำแบบไหนทำไมผู้หญิงถึงทำไม่ได้ มันเป็นการที่ถูกเลี้ยงดูมาให้ผู้หญิงเนี่ยถูกกดมาตลอดทั้งชีวิตทำให้หลาย ๆ คนพอเติบโตมาไม่กล้าที่จะเซตมาตรฐานในการใช้ชีวิตของตัวเอง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า settle คือยอมลดมาตรฐานของตัวเองเพื่อคิดว่าฉันได้แค่นี้ก็ดีแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย high value woman ค่ะ เซตมาตรฐานชีวิตของตัวเองได้เลย ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของการใช้ชีวิต มาตรฐานในการทำงาน มาตรฐานในความสัมพันธ์ มาตรฐานในการเลือกคนรัก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราสามารถ set standard ในการใช้ชีวิตในทุกๆด้าน เพื่อให้เราเนี่ยได้ยืนอยู่บนขาของตัวเอง มั่นใจในการเป็นของตัวเอง อย่างที่รู้สึกว่าใจเรามันแข็งแรงขึ้น ข้อที่ 2 ค่ะ no strength and weakness คนเราเนี่ยมีทั้งจุดแข็ง มีทั้งจุดเด่น มีทั้งจุดอ่อน เพราะฉะนั้นคนที่รู้ว่าจุดแข็งของเราคืออะไร จุดอ่อนของเราคืออะไร นี่คือสิ่งที่ high value woman เนี่ยควรจะรู้ แล้ววันนี้เนี่ยถ้าเรารู้ว่าเรามีจุดแข็งอะไร เราแค่พัฒนาจุดแข็งนั้น เราแค่ชูจุดเด่นนั้น เราแค่พัฒนาจุดเด่นนั้นไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ให้มันเจ๋งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เอาเวลาไปคิดว่าฉันมีจุดอ่อนอะไร จุดอ่อนของฉันมันสู้คนนั้นไม่ได้ เอาจุดอ่อนมาคุยกัน การทำแบบนั้นไม่ใช่ลักษณะของ high value woman เพราะฉะนั้นจงเข้าใจว่าทุกคนมีทั้งจุดดี มีทั้งจุดด้อย พัฒนาจุดเด่น แล้วก็เข้าใจจุดด้อยของตัวเอง แค่นั้น High value woman ไม่กดตัวเองด้วยจุดด้อย แต่จะพัฒนาตัวเองด้วยการชูจุดเด่นค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ คนที่เป็น high value woman เนี่ยเขาจะมีความอบอุ่น เขาจะมีความ warm การที่คนอื่นได้เข้ามาอยู่ใกล้ แล้วรู้สึกว่าเอออยู่กับคนนี้เรารู้สึกอุ่นใจ รู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าเออคนนี้แบบแคร์เรานะ การที่คนเราอ่ะได้อยู่ใกล้ใครแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัยเนี่ย สิ่งนี้ไม่ได้มีในผู้หญิงทุกคน และสิ่งนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครมีค่ะ จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดูแตกต่างจากผู้หญิงหลายๆคน เมื่อเราอยู่ท่ามกลางคนมากมาย คนที่มอบความ caring ความอบอุ่น ความใส่ใจทำให้คนอยู่ใกล้แล้วสบายใจ คนนั้นจะดูโดดเด่นขึ้นมา และคุณจะได้รับความรักการแคร์เนี่ยกลับมาหาเช่นกัน เพราะฉะนั้นจงไปฝึกว่าทำยังไงให้เราใส่ใจแคร์คนอื่น นั่นคือมีความอบอุ่นให้กับคนอื่นค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ High value women เขามี big heart ค่ะ คือมีหัวใจเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ มีใจที่พร้อมที่จะมอบให้คนอื่น ยกตัวอย่างเช่นอะไร การที่เราอ่ะมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่คือเรามีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น เรามีความอบอ้อมอารี เราเข้าใจผู้คนมากขึ้น อ๋อ คนนี้เป็นแบบนี้ คนนี้เป็นแบบนี้ เราไม่ได้ตัดสินใครว่าคนนี้ควรจะเป็นแบบนี้ และคนนี้ควรจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นฉันฉันก็ต้องทำแบบนี้ มันไม่ใช่แบบนั้น การที่มี big heart หรือว่าหัวใจที่ยิ่งใหญ่เนี่ย มันทำให้เราขยายใจของเรามากขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น และเมื่อคนอื่นเนี่ยได้สัมผัสถึงว่าโอ้เวลาอยู่ใกล้คนนี้เนี่ย แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่โดนตัดสินน่ะ เขารู้สึกว่าเขาได้รับความเมตตา เขารู้สึกว่าเขาได้รับความอบอุ่น สิ่งนี้ค่ะ ก็จะทำให้คุณกลายเป็น high value woman เช่นกันค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ high value woman เขาจะ take care of her health ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาด หรือว่า wellness หรือว่าสุขภาพ หรือว่าภาพลักษณ์ร่างกาย เขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มาก ๆ เพราะว่าการที่เราจะภูมิใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเองได้เนี่ย มันเริ่มต้นจากการที่เราใส่ใจแล้วก็ดูแลตัวเองนี่แหละ ดูแลในเรื่องอะไร ความสะอาดของตัวเองเลือกอาหารการกิน เลือกสิ่งที่กินเข้าไปแล้วมันดี ให้ความรู้ทุกคนเพิ่มเติมนะคะ การที่เราอยากจะกินอาหารที่ high vibration ให้ละลดเลิกอาหารที่เป็น low vibration เช่นพวกอาหารหมักดอง อาหาร process อาหารเข้าไมโครเวฟอะไรพวกนี้ เวลาที่ทานเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้เราเป็นคนที่แรงสั่นสะเทือนต่ำหรือว่า low vibration ซึ่งสิ่งนี้เนี่ย high value แม่นเขาก็จะค่อนข้าง concern ส่วนตัวเองเนี่ยก็ concern มาก ๆ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะพยายามเลี่ยง แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็กินได้นะคะ พวกอาหารแช่ freeze ไมโครเวฟอย่างเงี้ย เพราะว่าของพวกนี้อ่ะมันมีแรงสั่นสะเทือนในการทำที่ค่อนข้างต่ำอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่า high value แม่นเนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพภาพลักษณ์เวลาไปเจอผู้คนเขาก็จะดูดีดูสะอาด คนเห็นแล้วรู้สึกว่าประทับใจนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ทำมาเนี่ยไม่ได้เพื่อคนอื่นเลย สิ่งที่ high value แม่นเขาดูแล ตัวเอง เขากำลังทำเพื่อตัวเองค่ะ และใครจะไปรู้คะว่าการที่เราดูแลตัวเองเนี่ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนแต่ละคนคนอื่นที่พบเจอเราเนี่ยอยากจะกลับมาดูแลตัวเองให้ได้แบบ High Value Women เช่นกันค่ะ High Value Women จะมีความเป็นผู้ใหญ่หรือว่า mature แล้วก็มีความรับผิดชอบในชีวิตตัวเอง ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบงการมาสั่งการ การที่คนเราเนี่ยได้รับผิดชอบชีวิตตัวเอง มีความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันทำให้คนคนนั้นเนี่ยดูแลตัวเองได้อย่างดี รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้อย่างดี เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเขาดูแลตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว เขาจะไม่ยอมอนุญาตให้ใครก้าวล้ำเส้นเข้ามา แล้วทำให้ตัวเราเนี่ยกลายเป็นหุ่นเคยเห็นไหมที่เป็นหุ่นเชิด ใครให้ไปทางไหนก็ไปทางนั้น ใครให้ทำอะไรก็ทำแบบนั้น ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง ไม่ใส่ใจกับการใช้ชีวิตของตัวเอง คนกลุ่มนี้จะไม่ใช่ high value woman เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากจะกลายเป็น high value woman จงกลับมารับผิดชอบชีวิตตัวเอง จงกลับมารู้ว่าจริง ๆ แล้วฉันโตแล้ว ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ เอาความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเราออกมา แม้ว่าความเป็นเด็กในตัวเราจะยังคงสดใส เอาความรับผิดชอบนั้นออกมา เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย มันกำลังสร้างชีวิตเรา และเราจะไม่ยอมใช้ชีวิตภายใต้การบงการของคนอื่น ถ้าสิ่งนั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ High value women เขาจะมี self respect ค่ะ self respect ก็คือการเคารพในตัวเอง เคารพในตัวเองคือกล้าที่จะ say no กล้าที่จะมีจุดยืนของตัวเอง กล้าที่จะบอกว่าตรงนี้คือเขตที่ฉันสบายใจ ถ้าเธอก้าวเข้ามา เราไม่โอเค กล้าที่จะบอกว่าเราโอเคกับอะไรและไม่โอเคกับอะไร กล้าที่จะวางว่าความสัมพันธ์นี้ฉันต้องการแบบไหน ความสัมพันธ์กับตัวเองมันจะดีขึ้นเมื่อเราเคารพตัวเอง ความสัมพันธ์กับผู้อื่นจะดีขึ้นเมื่อเราเคารพตัวเอง เพราะฉะนั้น high value woman เนี่ยเขาจะค่อนข้างเคารพตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่าง ร่างกาย ความสัมพันธ์ การใช้ชีวิต mindset ทั้งหมดนี้ค่ะ ค่อนข้างเคารพตัวเองมาก ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่อาจจะโดนกดมานาน หรือว่ากดตัวเองโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าการเลี้ยงดูสังคมที่เราเติบโตมาวัฒนธรรมต่างๆ เรายังคงเป็นคนที่อ่อนน้อม เรายังคงเป็นคนที่โอบอ้อมอารีเหมือนเดิม เพราะว่าเราก็ยังมีความอบอุ่นมีความ warm แต่วันนี้ High Value Woman จะเพิ่มเกิดมากขึ้น เพราะว่าเราได้เข้าใจตัวเอง เราเข้าใจการใช้ชีวิต เราใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุข เราต้องหลุดออกจากกรอบที่เราถูกขังไว้ในกรอบสี่เหลี่ยม ต้องใช้แบบนี้ต้องมีชีวิตแบบนี้ต้องคิดแบบนี้ อยู่ตรงนั้นมานานแล้วมันถึงเวลาที่เราจะออกมาขีดเส้นของตัวเอง แล้วบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ฉัน happy มีความสุข เนี่ยคือการเป็นของฉันนี่คือสิ่งที่ฉันเป็น และนี่คือสิ่งที่ฉันจะพัฒนาให้ตัวฉันเป็น High Value Woman อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ สวัสดี High Value Woman หน้าใหม่ทุกคนนะคะ